สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา แกงปลาใส่ หน่อไม้ดองครับหรือหน่อไม้ส้ม แกงปลาช่อน ใส่พริกกระเทียม ตะไคร้ นี่ครับลืมใส่เกลือ ใส่เกลือหน่อยก่อน นี่ นะครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ปลาลงไป นี่ครับ ใส่ปลาลงไป ปลาช่อนหน้าครับ นี่ ก็ต้องคนเลยมันอยู่ข้าว ตัดภาพมา ทีมงานถามว่าไหว พวกเราครับส่วนตัว กินยังไง ฮะ ถามบ่ตอบ
ข้ากินอย่างอยู่
จีไก่
เจ้าบวงครับ
กินยังอ่ะ ปิ้งเนื้อ
ปิ้งซีนครับ
ปิ้งซีน
นะครับพี่น้อง
พวกเราครับส่วนตัว พาลงทางเลยไปซื้อแอร์
น้องจีพาไปเลยครับ
น้องจี ครับ บ่ถามว่าปลาคอเนี่ยแกงปลาเนี่ย กินเที่ยงเด้อนะนี่แกงมาให้ทาเดี๋ยวมาให้น้ำ แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ดอง นี่ปลาสุกก่อนครับจังเอาไอ้เจียวไอ้ หน่อไม้ลงไป ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงครับ เพิ่มความนัว ของน้ำ บ่ได้
ไปลง
น้ำชูน้ำชู
ลงอย่างเงี้ยไปหอมปุ๊บเลย
ผงชูรส นี่ ใส่หลายเสียบหลาย
กินแน่ๆ
เอาสามช้อน นี่ครับน้ำปลาเล็กน้อย
แกงแค่อย่างเดียวเลย
จะตีลงไปน้อยครับ เพิ่มความนัวของน้ำซุป จิ้มมาดิ
นี่ครับ
เอ๊ะ มาถ่ายเหรอท่าน เรียบร้อยแล้ว
บ่หา
ไปหาของงาน นี่ครับ ปลาสุกแล้วเขาก็ใส่ หน่อไม้ดองลงไปครับ นี่ ใส่หน่อไม้ส้มลงไป นี่ครับ ไม้ส้ม นี่ สุดยอดครับเมนูนี้ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อแกงปลาข่อนาใส่หน่อไม้ดองครับ หน่อไม้ส้ม มันสุดยอดมากเลยมันแซ่บมากเลยเนี่ย นี่ครับ รอให้หน่อไม้สุกก่อนครับจั่งเอาผักลงไป รอให้หน่อไม้ดองสุกก่อน มาเลยครับเด้อมากินข้าวนำกันครับข้าวเช้าครับ ก่อนลุยงานครับ นี่ครับ พี่น้องเคยเฮ็ดกินบ่ครับเมนูนี้ครับ นี่ครับ หน่อไม้เริ่มสุกแล้วครับปลาก็สุกแล้วครับ ครับ นี่ครับพระเอกครับ นี่ใบแมงลักหรือใบอีตู่ครับ ภาษาอีสานครับใบอีตู่เฮานี่แหละครับ ใบอีตู่อีดำจักหน่อยเพราะว่าซื้อมาไว้หลายมื้อแล้ว ซื้อมาไว้3-4-5 มื้อแล้ว นี่ ครับ ว่างั้นซิมแล้วครับรสชาติ ได้การแล้ว รสชาติแซ่บแล้วครับ นี่ครับ จักหน่อยก็เอิ้นลูกสาวกับภรรยามาออกมากินข้าวครับ ซิมอีกรอบก่อน ทีเด็ดเลย นัวครับ บ่นัวจั่งใด ใส่ผงชูรสสามสี่ช้อนเหมือนกัน <laughs> มาครับ มา ตักใส่ถ้วยกันนะครับเด้อ กินข้าวนำกันครับ ข้าวเช้าครับ แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ดองครับ มาครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ต้มไข่ลูกสาวนะเนี่ย ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ แกงปลาช่อนนะ ใส่หน่อไม้ดองใช่ไหมคะลูก ใช่ นี่มาครับ พี่ป้าน้าอา คุณพ่อคุณแม่ กินข้าวกับน้องพาขวัญนะครับ มาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ กินข้าวกับลูกก่อนครับ